และในวันนี้เนี่ยผมจะมาออกล่าเจ้ามอนสเตอร์แห่งท้องทะเลนะฮะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมีชื่อว่า SCP Sea Monster นั่นเองท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่เข้ามานะ มี Megalodon เข้ามาด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนกำลังล่า Megalodon กันอยู่พอดีเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปช่วยแล้วนะ <laughs> ซึ่งลงไปเอาเรือก่อน เอ้ยเรือไม่มีแล้วเหรอ อ๋อเราสามารถเรียกเรือได้ไหม เรือของผมอยู่ไหนอะโอเคเราต้องเรียกมุมนี้เหรอ เรือแล้วครับผม ผมต้องการเรือ ไม่มีเรือ นี่คือผมจะไปยังไง <laughs> ว่ายน้ำไปก็ได้ โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมยังไม่มีปืน เดี๋ยว Megalodon เดี๋ยวโอ้โหเข้ามาอย่างในนี่เลย เดี๋ยวผมขอเอาปืนก่อน คือตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 587 บาทท่านผู้ชม ผมไปซื้อในส่วนของลูกซองเลยดีกว่า มา ผมซื้อลูกซองมาแล้ว เจ้าเมกาเอ้ย มันมาตรงนี้ ผมยิงเลย ผมว่าน่าจะเคลียร์ได้ Megalodon เฮ้ยว่ายน้ำลงไปไล่ <laughs> ตามไปยิงยันในน้ำผมซื้อลูกซองมาแล้ว ซึ่งสวยแล้ว สวยแล้วอย่าเข้ามา Megalodon อย่านะ โอเค มันยังมุดลงไปใต้น้ำท่านผู้ชม ผมหนีได้ฮะ Megalodon จะวิ่งหนีไปไหน ไม่ใช่สิ จะว่ายหนีไปไหน ต้องบอกอย่างนี้ เอ้ย ผมอยู่แถวๆใต้เรือไปดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสวยแล้วท่านผู้ชม สวยแล้ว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  <laughs> ดีนะยังกระโดดหลบได้ มาเจ้า Megalodon ผมไม่มีเรือ แต่ว่าผมนั้นสามารถว่ายน้ำตามไปได้ ซึ่งแน่นอนว่านายหนีไม่พ้นหรอกเพราะว่าเลือดนายหมดแล้ว <laughs> โอ้ my god เรานั้นสามารถล่า Megalodon ได้แล้วฮะ ซึ่งผมเนี่ยมาช่วยล่าตอนที่เจ้า Megalodon เนี่ยใกล้จะตายแล้วท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอตัวต่อเอ้ย ตัวต่อไปเนี่ยกำลังจะเกิดแล้วนะฮะ เอ้ยนี่เรือ <laughs> ยืมเรือหน่อยแล้วกันเพื่อนเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ อะไรคือขาวๆอ่ะ อันนี้คืออ๋อซาก Megalodon นะท่านผู้ชม โอเค และตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าอีกตัวหนึ่งกำลังจะเกิดแล้วนะฮะ เอ้ยมันเกิดแล้วสิ คือมันเป็น baby Maja ท่านผู้ชม โอ้ El Gran Maja เหรอ โอ้โหเลือดเยอะมากเลือด 48,000 โอ้ คือผมซื้อลูกซองมาไปก่อนเลย มัน shift lock ไม่ได้อะถ้ามัน shift lock ได้มันน่าจะง่ายกว่านี้ โอเคยิงไปฮะ ยิงไป ยิงไป <laughs> เฮ้ยมันแทะเลือดผมโดนแทะอุ้ยเลือดหายเกือบหมดท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเกิด2ตัว มี El Gran Maja เกิดด้วยตัวแม่ ตัวแม่ก็เกิดตัวแม่เนี่ยเลือด 300,000 โอ้โหเลือดเยอะมาก ส่วนตัวลูกเนี่ยเลือด 48,000 คือเลือดต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวท่านผู้ชม แต่ว่าผมขอยิงตัวแม่ก่อนแล้วกันนะ ตัวแม่นี่ตัวใหญ่มาก คือทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตรงนี้มีลูกด้วยลูกกำลังแท้เลือดโอ้โหโอ้ย <laughs> ตัวบิน โอ้ my god คือดุมาก2ตัวนี้สวยแล้วครับ ตอนนี้เนี่ย ผมยังมีเงินอยู่นะ โอเค ผมซื้อลูกซองมาก่อน คือเราเนี่ยได้ลูกซองมาอยู่ มาผมกลับมาแล้ว คือเมื่อกี้เนี่ยเจ้า El Gran Maja อยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คือผมเนี่ยจะต้องเคลียร์ทั้งแม่ทั้งลูกให้โอ้โห ตัวใหญ่มาก คือนี่ตัวแม่ใช่ไหม ตัวแบบใหญ่จริงๆนะฮะ ซึ่งใช้ลูกซองยิงไปก่อน รู้สึกเหมือน <laughs> ลูกซองเนี่ยมันเบาๆท่านผู้ชมคือเลือดตั้ง 350,000 ชาติไหนจะเคลียร์ได้ครับเนี่ยเอาตัวลูกก่อนแล้วกันนะตัวลูกเนี่ยเหมือนว่าจะยังเคลียร์ได้อยู่โอเคเอาตัวลูกก่อนเหมือนว่าตัวลูกเนี่ยตอนนี้เนี่ยเลือดใกล้จะตายแล้วท่านผู้ชมคือเลือดหายไปเยอะแหละเหลือเลือดอยู่ประมาณ 12,000 ดูว่าน่าจะได้นะลูกอยู่ไหนละเจอแต่ตัวแม่ตัวลูกอยู่ตรงไหนนี่อยู่ข้างใต้นี้หรือเปล่าเดี๋ยวหาตัวลูกก่อนนะ <laughs> คืออยากเคลียร์ตัวลูกออกไปก่อนอ่ะตัวแม่นี่มันถึกมากตัวแม่นี่เลือดมัน 300,000 เลยนะคือเอาตัวลูกก่อนตัวลูกไปไหนแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่เลย ตัวลูกอยู่ไหนนี่คือดำลงไปใต้น้ำเหรอตัวลูกอ๋อนี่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 ปะเออนี่ตัวลูกตัวลูกขึ้นมาเจ้าตัวลูก เออเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตัวลูกก่อนชอบอยู่กับตัวแม่ใช่ไหม เอา <laughs> นี่มีแต่คนไล่เคลียร์ตัวลูกฮะผมเนี่ยยืนยิงฟรีได้ท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวให้ไปก่อนแต่ตัวลูกอยู่ตรงไหน เอาตรงนี้ตัวลูกหรือว่าผมเนี่ยจะต้องกระโดดลงไป <laughs> กระโดดลงไปยิงกับมันเลยดีกว่าข้างบนเนี่ยรู้สึกว่ายิงยากมากตรงนี้ตรงนี้เออนี่ โหตัวลูกจะหนีไปไหน เอาตัวลูกก่อนทุกคน ลุมตัวลูกมันก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 มันมาแล้ว <laughs> อย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยหลบได้ไหมเฮ้ยโอ้โหแหะ ไหนตัวลูกอยู่ที่ไหนคือตัวลูกเนี่ยจะตายแล้วท่านผู้ชมเอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างใต้ เอาตัวลูกก่อนเลยเอาตัวลูกก่อนตัวลูกจะตายแล้วตัวเลือดลูกเลือดเหลือ <laughs> ลิ้นพัน ตัวลูกเนี่ยเลือดเหลือ 4,000 แล้วฮะ เลือดเหลือ 3,400 อุ้ยเอาตัวลูกก่อนทุกคนลุมตัวลูกมัน เอาลูกมันให้ได้ก่อนนะฮะแล้วค่อยไปลุมยิงตัวแม่แต่ว่าตัวแม่เนี่ยตอนมันเริ่มเล็งผมแล้ว คือจะหนีไปไหน จะหนีไปดูดนมแม่เหรอกลับมาก่อนนี่เลือดเหลือ 2,000 โดนแน่ผมตามสุด คือผมตามสุด ผมตามไม่ให้หนีเลือดเหลือ 1,800 แล้วฮะตอนนี้อย่าหนีนะ ตามลงมาอย่างนี้แหละ คือทุกคนลุมยิงลูกมันอย่า <laughs> เออยังหลบได้มาเฮ้ยเพื่อนเออทำดีมากเพื่อนทุกคน ช่วยกันลุมยิงลูกเอาลูกก่อนค่อยไปเอาตัวแม่นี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 ่ลูกโหมันหันมาหาผมอีกแล้วอย่านะ อย่าแม่มาแม่ <laughs> คืออีกนิดเดียวอย่านะขอ ไม่ได้การท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมต้องรีบกระโดดน้ำลงไปยิงมันเพราะว่าตัวลูกเนี่ยมันจะตายแล้วตัวลูกมันอยู่ไหนแล้วนี่ หายไปไหนแล้วเฮ้ยนี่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  ตัวลูกเดี๋ยวเอาขอยิงลูกขอยิงลูกตัวแม่อย่าเพิ่งเกะกะ ผมหลบหลังตัวแม่ <laughs> คือลูกมันมาชนด้วยไงเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเออผมจุกกับแม่มันได้ เลือดเหลือประมาณ200ท่านผู้ชมต้องยิงหัววะต้อง damage ถึงจะแรงขึ้นเฮ้ยอย่าพึ่งได้ไหม อย่าพึ่งบังได้ไหมโอเค อุ้ยเลือดหายเมื่อกี้โดนอุ้ยเลือดเหลือ9เลือดเหลือ9จะหนีไปไหน เอา AK ออกมา AK AK นิดเดียว AK AK เออ ผมเคลียร์ตัวลูกมันได้แล้วฮะ ได้ตังค์มาด้วย 200 กว่าบาท แล้วก็เหลือตัวแม่แล้ว <chuckles> ปัญหาหลัก ปัญหาระดับชาติตัวแม่ คือตัวแม่เนี่ยเลือด 300,000 ท่านผู้ชม คือจะเอาลงไหมเนี่ย เอาตัวแม่ก่อนเลย ตัวแม่ เลือด 300,000 ต้องรีบตายนะ ท่านผู้ชมแล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมี The Brute เกิดนะ ซึ่ง <chuckles> มันเกิดแล้วอ่ะ โอ้โห ปากมันใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยกระโดดลงไปในน้ำเนี่ยผมอาจจะไม่รอดได้ท่านผู้ชม คือเรายิงจากข้างบนเลือด The Brute เนี่ย 200,000 ส่วน โอ้โห El Gran Maja เนี่ย 2,300,000 ท่านผู้ชม 300,000 หรือ 3 ล้านวะ หน่วย 10 เราเอา 300,000 นะ โอเค 350,000 ตอนนี้เนี่ยเพิ่งหายไปประมาณ 300,000 400,000 ท่านผู้ชม คือเลือดมันเยอะมากอะ คือเมื่อไหร่มันจะ <chuckles> เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย โห ต้องใช้เวลานานขนาดไหนนี่ กว่าจะยิงแต่ละตัวเนี่ยตายท่านผู้ชม อันนี้เนี่ย 200,000 นะ ผมคิดว่า 200,000 เนี่ยยังพอเอาลงได้ท่านผู้ชม แต่คือ 300,000 เนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาแบบโคตรนาน มาเจ้า The Wolf กับ El Gran Maja เราลงมายิงมันเลยดีกว่า เพราะว่าผมนั้นชอบความ <chuckles> ชอบความท้าเอ้ย แต่มันตัวติดกันนะ ผมอาจจะจุกผ่านมันได้ท่านผู้ชม นี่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  เออ ขึ้นไปอยู่บนหลัง ขึ้นไปอยู่บนหลัง เออ ขึ้นไปอยู่บนหลัง The Wolf The Wolf กัดกันเองไหม มันกัดกันเองไหม คือกัดกันเองไหม ยิงออร์แกน เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ผมหลุดลงมาอยู่ตรงปาก ไม่ได้กะ <chuckles> ตัวแตก โอ้ my god มันถึกมาก คือเดี๋ยวต้องเรียกอาวุธก่อน มาจากคลังอาวุธของเรา และเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเจ้า El Gran Maja เนี่ยมันจะรีเลือดท่านผู้ชม คือตอนแรกเนี่ยเลือดมันหายไป 50,000 แล้วนะฮะ ซึ่ง <chuckles> มันกลับมา โอ้ my god แล้วก็มีเจ้า Megalodon เนี่ยเกิดด้วย ซึ่งมันเกิด 3 ตัวเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย The Wolf เนี่ยเลือดมันเหลือแสนกว่าๆแล้วท่านผู้ชม คือเลือดมันจะหายไป100,000แล้ว คือใช้เวลายิงเนี่ยโคตรนานเลย <chuckles> คือนานมากนะฮะ กว่าจะเคลียร์ได้แต่ละตัว แล้วประเด็นคือไอ้ตัวนี้มันเลือดรีด้วยไง คือเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเคลียร์ได้ล่ะทีนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ